เฮ้ยวัยรุ่นเพิ่งตื่นนอนจากโรงเรียนเลยใช่ไหมสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องแอร์บัดแอร์พอดแคมป์วันนี้บรรยากาศแบบนี้ใช่ลมเย็นๆหนาวหนาวจะพาไม่ได้กับัวกะโหลกกะลาที่เราตั้งใจมาคืออันนี้เลยต้มยำหัวปลาเกา๋า กับบรรยากาศหนาวๆนี้ร้อนๆเวลาหกโมงเย็น่างนีนน้ใช่เป็นไงหกโมงเย็นเป็นไหมมื่อไหมบรรยากาศดีมากเราจะพลาดไม่ได้อีนเมนูคือลาเป็ดยังมีอีกหลายเมนูหนึ่งที่ว่าแอปพสสั่งมาใช่ไหม มันก็เป็นเมนูที่แอร์พอดชอบด้วยใช่ไหมใช่ตอนนี้จานน,นนีให้ก่อนกแล้วโอเคทำไมต้องร้านนี้ก่อนฮันจวนอีกแล้วแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่ปอดชอบไก่ตุน๋น <Okay. S 1> กัดร้านนี้หาไม่ยากเข้ามาซอยถนนก๊อฟสยามคันที่ครับ มาถึงป้ายประตูสมหรือปักมาเลยคัวกะโรคลาเพื่อนเด็ดจุกเมนเป็นวิการแล้วก็เมนี้จะพาไปได้สำหรับใค่บัตรเลยคือไก่ทอดเกลือไม่คุยกันแล้ว <laughs> <laughs> 啊！真开心。<laughs>